แม่คะนิง แม่คะนิงที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษค่ะ พี่น้องค่ะ นี่เช้านี้หลังจากที่หิมะตกได้สองวันก็จะเกิดปรากฏการณ์น้ำแข็ง น้ำแข็งเกาะติดกับใบไม้และน้ำแข็งเกาะติดบนพื้นผิวถนน เวลาเดินหรือว่าเวลาเราขับรถก็จะลื่นนะคะ นี่จะให้เพื่อนๆได้มาชมบรรยากาศยามเช้าที่สวนสาธารที่สวนสาธารณะหน้าโรงเรียนของลูกสาวมาส่งลูกสาวค่ะ คือบอกเลยว่าหนาวมาก ใบไม้แข็งเลยนะคะนี่ น้ำแข็งเกาะติด เพื่อนๆจะเห็นความหนาวเย็น แม่คะนิง ที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษค่ะเพื่อนๆค่ะ ความหนาวเย็นไม่แบ่ง ไม่แบ่งแยกชนชั้นวรรณะ หนาวทั่วถึงรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นคลิปสั้นๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แม่คะนิงที่เมืองแมนเชสเตอร์ค่ะ ก่อนที่แม่สมศรีจะไปทำงานนะคะ มาเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกัน ใบไม้เกาะติด น้ำแข็งเกาะติดใบไม้นะคะดู หนาวมากบอกเลยความหนาวเย็นไม่ไม่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะ ก่อนที่จะออกมาข้างนอกเราก็ต้อง ห่อหุ้มร่างกายของเราให้ ให้ดีๆนะคะเพื่อนๆค่ะ หมอกยามเช้า หน้าโรงเรียนลูกสาวค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ